เลทได้ประมาณถึง
น้ำตาลไหมคะน้ำตาลไหม
เลทได้
ยังยังเดี๋ยว
ไม่ต้องก็ได้
ใส่เกลือเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยน้ำปลาลงไป
เดี๋ยวอีกรอบนึงคือบ่ายโมง
บ่าย 1ก็แกงเดียวกันนะเด็ก
เดี๋ยวชิมใหม่กันนะพี่
น้ำปลายังไม่ได้ใส่
ใส่น้ำปลาให้มันหอม
ชิมก่อน ชิมก่อนชิม
โอ้ยแค่นั้นไม่กระเดกต้องใส่น้ำปลาก่อน
อีกรอบนึง
ใส่น้ำปลามาก่อน
อีกรอบเย็น5 โมงสอนนานาชาติ
อาจารย์อันนี้อาจารย์
ก็ปีหนึ่งเลย
ในหม้อเนี่ย
อะไรนะคะ
อาจารย์ทำกี่สูตรเนี่ย
สอง
สองสูตร
เริ่มแล้วเริ่มมี
ให้มันมีกลิ่นน้ำปลา
รสชาติเริ่มดีขึ้น
อาจารย์เมื่อกี้อาจารย์ใส่เกลือเยอะไหมคะช้อนโต๊ะ
เออใช่
แต่พี่จะมาเรียน
อ่ะคนล่างขึ้นบนก่อน คนล่างขึ้นบน
คนล่างขึ้นบน
คนบนลงสลับกัน
ต้องมาวันก่อนวันที่ 8เพราะเขาจะปิด
วันนี้วันที่ 16นะอาจารย์
วันที่ต้องกัน
เอาชิม
โอ้ยลูกแม่หล่น
แล้วเนาะเรียนแปลว่าเดี๋ยว
น้ำมันก็น่าจะเข้มข้นแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะนี่ 27แล้ว 28เรียนไปถึงวันที่เท่าไหร่อาจารย์
ไม่ได้จืดจืดวะ
มันต้อง
อันนี้เมื่อกี้นี้ใส่ใบมะกรูดกับใบกะเพราพร้อมการต้ม
แล้วก็ปิดไฟอ่ะอาจารย์
เร่งไฟให้มันเดือด
เร่งไฟให้เดือดแล้วก็ปิด
เลย
โอเคปิดแล้ว